สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้เป็นเมนูพิเศษนะฮะสำหรับวันแม่โดยเฉพาะเลยนะฮะเชื่อว่าเมนูวันนี้นะเหมาะมากๆที่คุณลูกๆทั้งหลายนะจะนำไปทำให้คุณแม่ทานนะครับเพราะว่าเป็นเมนูปลาที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนั่นคือเมนู ปลากระพงทอดราดซอสเห็ดหอมนะครับโดยที่เจ้าไฮไลท์ของเรานะที่จะให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวเลยคือคู่นี้ครับอ่านะฮะผู้ช่วย ของผมนะฮะเจ้าซอสหอยนางรมแล้วก็ซอส ปรุงอาหาร Maggi นะครับผมมีกระตุกนิดนึงด้วย <laughs> นะฮะคู่นี้นะคุณผู้ชมผมจะบอกว่าอยู่ในครัวนะง่ายมากเลยทำให้อาหารของคุณนะอร่อยหอมกลมกล่อมนะฮะไม่ว่าจะเอาไปหมักเอาไปผัดเอาไป ทำเป็นซุปหรืออะไรเนี่ยแค่มีเจ้าสองตัวนี้ผนึกกำลังกันนะ ไม่ต้องพึ่งอย่างอื่นละอร่อยเรียบร้อยเลยนะครับโอเคทีนี้ในอัตราส่วนเมนูของเราส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้างไปเช็คดูเลย เอาละครับเมนูของเรานะครับแน่นอนว่ามันชื่อว่าปลากระพงก็ต้องมีปลากระพงนะครับผมใช้ปลากระพงน้ำลึกนะชิ้นนี้ประมาณสองร้อยกรัมนะใช้ส่วนหางนะครับก้างน้อยนะแล้วก็เรียกได้ว่าได้เนื้อแบบหนุนหนันหนุนหนันกันเลยทีเดียวนะครับผมมีกระเทียมนะฮะนี่คือขิงนะฮะใช้ขิงแก่นะฮะจะได้เอ่อรสรสชาติเข้มข้นนะครับนี่คือพริกชี้ฟ้าแดงอ่าพริกแห้งนะฮะแต่ว่าเป็นชี้ฟ้าแดงนะครับแล้วก็เอามาคั่วนิดนึงนะให้มันมีกลิ่นหอมนะครับอ่าแล้วก็มีเห็ดหอมนะฮะแล้วนี่คือต้นหอมนะผมเหลือยอดเอามาด้วยเดี๋ยวเอามาแต่งจานนะครับที่เห็นอยู่นี่เห็นเป็นน้ำเนี่ยนะฮะดูไม่ผิดแล้วก็คือน้ำเปล่านี่แหละหรือจะใช้เป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับแต่ผมใช้เป็นน้ำเปล่าเพราะว่าไฮไลท์ของเราคือเจ้าสองตัวนี้นะครับนั่นคือซอส หอยนางรม และก็ซอสปรุงอาหารตรา Maggi ที่มีรสชาติอร่อยเข้มข้นอยู่แล้วนะฮะผนึกกำลังกันให้รสอร่อยกับจานของเราในจานนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบสูตรอาหารเพิ่มเติมรวมถึงเคล็ดลับเทคนิคการทำอาหารดีๆนะฮะแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายจากผลิตภัณฑ์ Maggi ด้วยเนี่ยก็เข้าไปคลิกชมกันได้เลยฮะที่ Facebook ของ Maggi ครับเพียง Search Maggi Thailand เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากปลาของเราก่อนเลยนะตอนนี้ผมจะตั้งกระทะให้มันร้อนจัดให้ควันมันขึ้นอย่างเงี้ยแหละ มันมันขึ้นแรงมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมหลีลงนิดนึงก่อนนะฮะแต่ว่ากระทะเปล่าๆโดยยังไม่ลงน้ำมันเนี่ยเราตั้งให้ยิ่งร้อนก็ยิ่งดีนะปลาจะไม่ติดกระทะด้วยแต่ก่อนอื่นอย่างที่บอกนะฮะว่าพระเอกของเราเอามาปรุงปลาก่อนเลยนะฮะผมจะใช้ซอสหอยนางรม Maggi นะครับ ที่สกัดจากหอยนางรมแท้เช่นกันเลยนะไม่มีคอเลสเตอรอลแน่นอนครับหนึ่งช้อนชาเช่นกัน แล้วเราก็จะปรุงด้วยซอสปรุงอาหาร Maggi ที่ทำจากซอสถั่วเหลืองหมักด้วยวิธีทางธรรมชาติ หนึ่งช้อนชาครับ นะ อ่ะทาหมักไปด้านหนังนะผมไม่ไปอะไรกับมันเยอะผมเอาด้านเนื้อเป็นหลัก นะครับเพราะว่าถ้าด้านหนังมันเปียกเกินไปเดี๋ยวมันไม่กรอบ นะฮะเอาละ จริงๆแล้วนะฮะ ถ้าอยากให้มันแบบรสมันเข้าเนื้อจัดๆนะฮะก็อาจจะแรปแล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้แต่ว่าในความที่รสชาติผมชอบให้รสชาติมันเข้มข้นนะผมก็จะลง ทอดปลาเลยฮะน้ำมันใช้น้ำมันพืชฮะลงไปเลยครับ กระทะมันร้อนจัดมากนะสังเกตดูได้ง่ายเห็นไหมน้ำมันที่เราเทลงไปในกระทะเนี่ย มันสามารถไหลเหมือนน้ำเลยเพราะปกติมันจะหนืดใช่ไหมอันนี้ไม่หนืดส่วนน้ำมันที่ผมใช้นะฮะผมลงไปไม่เยอะเท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะว่าผมจะใช้เป็นแบบถ้าแบบฝรั่งเขาจะเรียกเหมือนคล้ายๆเซียไม่ใช่แบบทอดดีฟรายจ๋านะฮะเอาละลงเลย ให้มันรู้ซะบ้างว่าเราไฟแรงขนาดไหน <laughs> นะฮะที่ไฟลุกขึ้นขนาดนี้นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า น้ำมันมันร้อนจัดนะฮะเลยจุดเดือดของเขาไปแล้วนะเวลามันกระทบกับเปลวไฟนิดนึงมันก็เลยติดนะครับเอาละผมจะย่างให้สีเขาขึ้นสวยทั้งสองด้านนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับพอเราทอดปลาเสร็จแล้วนะบนกระทะใบเดิมที่มีคราบความหอมของปลาผมชอบคำนี้จังนะคราบความหอมนะฮะก็ ระวังอย่าให้กระทะไหม้นะตอนทอดปลานะครับจริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าทอดเท่าไหร่ต้องเรียกคำว่าเซียไปเลยแล้วกันนะทับศัพท์ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำซอสกันต่อนะครับตั้งไฟต่อในกระทะใบเดิมนะครับผมจะเตรียม เห็ดหอมนะครับ นี่ก็ซอยเห็ดไปเลยนะ อ่า ระหว่างที่เรากำลังรอ ให้กระทะมันร้อนจัดนะครับ เห็ดหอมนะครับกระเทียม เทียมผมก็จะใช้วิธี หั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงไม่ต้องเล็กมากนะครับให้มันแบบได้เคี้ยวด้วยนะ เพราะส่วนตัวคุณแม่ผมก็ชอบทานกระเทียมอยู่ละ ก็จัดหนักไปเลยโอเค ทีนี้ เราจะเอาเห็ดหอม นะครับและกระเทียม ลงไปผัด ในนี้ก่อนนะเพื่อ ผมจะลงน้ำมันนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะอ่า นี่คือการทำซอสนะครับลง เร่งไฟเลยฮะ และกระเทียม อ๋อดูเหมือนผมจะลืมผมจะลืมพริกด้วยครับลงพริกเลยครับซอยเลย อ่า นะครับใช้มีดช่วยในการ ประคองเอามันลงเนี้ยง่ายดี นะฮะ เผ็ดมากน้อยแล้วแต่ชอบ ผัดก่อนนะให้ เห็ดเขามีความหอมคุณผู้ชมอาจจะบอกเออมันเห็ดหอมอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะเวลาเขาโดนกับไฟมันจะหอมถ้าเกิดว่าดูน้ำมันมันน้อยไปลงเพิ่มนิดนึงก็ได้นะฮะ แต่เราก็ยังใช้ไม่เยอะอยู่ดีนะครับเราผัดให้เขาคลุกคลิกขึ้นมา อืม เวลาเห็ดเขาโดนกับกระทะเนี่ยด้วยความร้อนนะมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ อ่า เป็นไงสีสัน เอาละเริ่มใกล้ได้แล้วนะแล้วผมก็ลืมขิงครับ หั่นเป็นแว่นเลยแล้วกันอ่า ซอยอีกที ผัดไปด้วยกันเลย นะฮะเอาให้หมดเลยแล้วกัน นะฮะมีขิงแล้วมันก็หอมดี ช่วย โอเคฮะตอนนี้เราสังเกตว่าเห็ดหอมเราสีเริ่มขึ้นเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะผมหรี่ไฟอ่อนเลยครับ และที่ผมจะทำต่อไปนะ ผมจะ ปรุงรสครับด้วยพระเอกของเรานะฮะซอส หอยนางรม Maggi นะฮะ
หนึ่งช้อนชาครับ
ซอสปรุงอาหาร Maggi อีก
หนึ่งช้อนชาครับ
จากนั้นผมจะลง น้ำลงไป อ่า จะสังเกตนะฮะ อ่าพอเราลงน้ำลงไปเราเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะผมจะใช้ไฟปานกลางนะครับเคี่ยวเขานะฮะซอส หอยนางรมและ ซอสปรุงอาหาร Maggi เนี่ยมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลทองเลยนะฮะมีความเข้มข้นนะแล้วก็อืมหอมฮะ ได้กลิ่นของหอยนางรมนะครับกลิ่นถั่วเหลืองนะแล้วก็มีกลิ่นขิงกลิ่น ทั้งหลายเหล่านี้ <laughs> นะฮะหอมขึ้นมาเลยนะฮะ ความเผ็ดของพริกนะฮะก็จะมีความแหลมขึ้นมานะฮะให้เรารู้สึกสดชื่นด้วย สุดยอดเลย นะครับ นี่ฮะใช้ไฟปานกลางเคี่ยวไปอย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะแอบชิมนิดนึง ว้าวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วครับพอแค่นั้นเลยนะครับถ้าจะใส่เพิ่มแค่พริกไทยนะฮะรสชาติโอเคแล้วเคี่ยวให้งวดลงมาสักนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นเสร็จพร้อมเสิร์ฟกับปลาได้เลยเดี๋ยวมาดูกัน เอาละฮะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับผมจะเสิร์ฟจานนี้นะฮะคู่กับข้าวกล้องนะคุณแม่ผมจะได้ได้รับ เขาเรียกว่า nutrition ที่เต็มเปี่ยมเลยนะฮะ อ่านี่ผมจะ ปู ข้างล่างนะฮะเป็น เหมือนกับเป็นเบสนะฮะเป็นเบสให้ปลาของผมก่อน นะฮะ ชิ้นของผมใหญ่นะฮะ อืม ในการที่เรา sear นะฮะแบบสไตล์คล้ายๆสไตล์ฝรั่งอย่างนี้นะคุณผู้ชมสิ่งที่เราจะได้นะครับกลิ่นเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบเขาเรียกว่า smoky นิดๆนะฮะออกเป็นคล้ายๆบาร์บีคิวหน่อยๆอึ๊บ อ่านะฮะ ผมก็จะ ราดด้วยซอส ซ้ำเติมด้านบนอีกที อืมนะฮะ ดูดิฮะความเข้มข้นของซอสเราสุดยอด สุดยอดมากๆ อืม หอมมากๆเลย อ่านะครับ ต้นหอม ซอยก่อนเลยนี่อันนี้ไม่สวยลงไป นะครับเวลาจะเสิร์ฟค่อยซอยฮะมันจะได้ กลิ่นหอมใหม่ๆเลย นะฮะ ช่วยก็ให้ ประมาณนี้นะฮะ อยากให้มันมีกลิ่น พริกไทยนิดนึงนะ นี่ขั้นตอนการตกแต่งก็ เชิญเลยครับตามอัธยาศัย เอาที่คิดว่าสวย เอาละ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึง เอาละ จานนี้นะผมจะเสิร์ฟคู่ไปกับ สลัดผักสดๆนะคุณแม่ผมจะได้ ทานได้วิตามินด้วยนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพจากมันเริ่มตั้งแต่ข้าวกล้องแล้วนี่ผมใช้ข้าวกล้องสามกษัตริย์เลยนะครับแล้วทีนี้เมนูของผม ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ในวันแม่ของผมแล้วนะครับทีนี้ในเมนูถัดไปนะครับคุณผู้ชมในเจ้าสองตัวนี้ นะฮะซอสหอยนางรมและซอสปรุงอาหารตรา Maggi ผมจะนำมาใช้ทำอะไรนะฮะอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะถ้าอยากดูรายละเอียดนะวิธีทำอัตราส่วนทั้งหลายทั้งปวงนะครับเข้าไปดูได้ใน FoodTravel ดอท ที วี นะครับเว็บไซต์ดีๆที่มีเมนูเพียบรออยู่นะครับแล้วติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ